อภิวัตอัปเดตคุณผู้ชมครับใครเห็นผู้หญิงคนนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด่วนครับคุณผู้ชมครับตำรวจสน.บึงกุ่มขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสนางสาวบัวศรีหาวงหรือว่าจูนอายุ ยี่สิบห้า ปีสัญชาติลาวนะครับแม่บ้านที่หายตัวไปแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีหญิงวัย เจ็ดสิบเก้า ปีเสียชีวิตภายในบ้านพักซอยนวมินทร์เจ็ดสิบเขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครครับตำรวจตั้งประเด็นสาเหตุไว้สองแนวทางก็คือความไม่พอใจหลังถูกไล่ออกนะครับแล้วก็กรณีที่ขอยืมเงินผู้เสียชีวิตจำนวน แปดพัน บาทแต่ว่าไม่ได้รับเงินนะครับ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวตุ๊ก Channel อีกคือเก่าเด้อ มามื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่ที่เฮือนคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องบ่ได้ไปไสคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านเลี้ยงลูกคือเก่าแหละพี่น้องอยู่บ้านหาข่าวคราวตามปกติเนาะพี่น้องเนาะและมามื้อนี้พี่น้องสาวตุ๊กมาเห็นข่าวข่าวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นข่าวที่ค่อนข้างโหดร้ายทารุณแฮงอีหลีพี่น้องเป็นข่าวที่คนลาวรับบ่ได้อีหลีพี่น้องเป็นข่าวที่โหดร้ายแฮงอีหลีข่าวข่าวนั่นก็คือเป็นข่าวที่แรงงานลาวอ่ะฆาตกรรมนายจ้างไทยพี่น้องคือแบบว่าพอสาวตุ๊กเห็นข่าวข่าวนี้แล้วสาวตุ๊กรู้สึกรู้สึกผิดหวังแฮงอีหลีพี่น้องรู้สึกผิดหวังที่คนลาวน่ะมีคนแบบนี้อยู่ในประเทศเนาะพี่น้องเนาะไปทำมาหากินอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นมีหยังคือต้องมาเฮ็ดแบบนี้ทั้งๆที่เพิ่นก็ให้ความเมตตาให้ความไว้ใจส่ำใดน่ะจนไปอยู่บ้านหลังเดียวกันการกินการอยู่ก็กินนำกันเงินเดือนเพิ่นก็จ่ายแต่เจ้าคืออิหยังคือมาเฮ็ดแบบนี้โอ้ยพี่น้องสาวตุ๊กเห็นข่าวนี้แล้วสาวตุ๊กรู้สึกดิ่งและรู้สึกผิดหวังและรู้สึกอยากฮ้ายแทนคนไทยแฮงเลยพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
อภิวัตอัปเดตคุณผู้ชมครับใครเห็นผู้หญิงคนนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด่วนครับคุณผู้ชมครับตำรวจสน.บึงกุ่มขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยแจ้งเบาะแสนางสาวบัวศรีหาวงหรือว่าจูนอายุ ยี่สิบห้า ปีสัญชาติลาวนะครับแม่บ้านที่หายตัวไปแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีหญิงวัย เจ็ดสิบเก้า ปีเสียชีวิตภายในบ้านพักซอยนวมินทร์เจ็ดสิบเขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครครับตำรวจตั้งประเด็นสาเหตุไว้สองแนวทางก็คือความไม่พอใจหลังถูกไล่ออกนะครับแล้วก็กรณีที่ขอยืมเงินผู้เสียชีวิตจำนวน แปดพัน บาทแต่ว่าไม่ได้รับเงินนะครับโดยเพื่อนบ้านเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุแม่บ้านเดินออกมาจากบ้านพร้อมกับถุงผ้าอ้างว่าถูกให้ออกจากงานนะครับขณะที่เช้าวันถัดมาไม่เห็นผู้เสียชีวิตออกมาเหมือนปกติจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบด้านตำรวจนะครับระบุว่าผู้ต้องสงสัยคือแม่บ้านที่พักอาศัยกับผู้เสียชีวิตครับแล้วก็ตอนนี้หายตัวไปขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็สืบสวนรายละเอียดเพิ่มเติมหากใครพบเห็นสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.บึงกุ่มได้ทันทีหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่สน.ใกล้เคียงครับคุณผู้ชมครับติดตามทุกความเคลื่อนไหวกดติดตามอภิวัตอัปเดตครับ
นี่แหละพี่น้องเป็นข่าวข่าวนี้นะพี่น้องคือแบบว่าสาวตุ๊กเห็นแล้วสาวตุ๊กรู้สึกผิดหวังรู้สึกผิดหวังและรู้สึกอยากฮ้ายแทนคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกผิดหวังแฮงอะเลยพี่น้องที่ประเทศไทยที่ประเทศลาวนะ มีคนแบบนี้อยู่ในประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าเจ้าของไปทำงานอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเป็นหยังคือไปสร้างความบ่ดีแบบนี้นะ ทั้งๆที่นายจ้างเพิ่นก็ให้ความเมตตาส่ำใดอะให้ความไว้ใจส่ำใดจนให้ไปอยู่บ้านหลังเดียวกันไปกินไปอยู่นำกันเงินเดือนเพิ่นก็จ่าย และสาวตุ๊กก็เชื่อได้เลยนะว่าเงินเดือนแม่บ้านอยู่ที่ประเทศไทยนะเพิ่นบ่ได้ให้น้อยๆแล้วเจ้าก็บ่จักเก็บบ่จักกำบ่ฮู้ว่าเจ้าเอาเงินไปเฮ็ดหยังอะไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วมายืมแล้วมาขอจากนายจ้างน่ะยืมแล้วยืมอีกขอแล้วขออีกอะ แล้วนายจ้างเพิ่นจะเอามาแต่ไสให้เจ้าทั้งๆที่โตที่เจ้ายืมไปอะเจ้ายังบ่ได้ใช้เพิ่นเลย แล้วเจ้ามีสิทธิ์อิหยังถึงไปทำร้ายนายจ้างจนถึงแก่ชีวิตแบบนี้เจ้าเป็นแค่ลูกจ้างเป็นแค่คนต่างด้าวอะ ไปอาศัยเพิ่นไปทำมาหากินอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น แทนที่สิสร้างคุณงามความดีให้ทางนายจ้างอะแนมเห็นว่าคนลาวเนี่ยเป็นคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ แต่เจ้ามากระทำแบบนี้อะมันเดือดร้อนกันไปหมดเลย ทั้งๆที่คนลาวน่ะเขาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างคุณงามความดีมาตั้งเป็นเท่าใดเท่าใดอ่ะ จะมาเน่านอนเต้าอ่ะ ปลาตัวเดียวเมาเน่าเบิดของย้อนความมักง่ายของเจ้าอ่ะ ไทยกับลาวเฮามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอดแล้วนายจ้างไทย เพิ่นให้ความสัมพันธ์ และความหวังดีต่อแรงงานลาวส่ำใดให้โอกาสแรงงานลาวส่ำใด บ่ว่าจะโอกาสใดก็แล้วแต่ เพิ่นจะให้แรงงานลาวน่ะมาเป็นอันดับแรกบ่ว่าจะโอกาสใดก็แล้วแต่แล้วค่าแรงอ่ะเพิ่นก็ให้สูงเพิ่นบ่เคยเอาเปรียบแรงงานลาวเลยแต่เจ้าก็มาเฮ็ดแบบนี้น่ะ มันมาทำลายคนลาว ทั้งๆที่คนที่เขาตั้งใจไปทำมาหากินหาเงินด้วยความสุจริตแต่เจ้ามาทำลายแบบนี้น่ะ เจ้าจะเฮ็ดให้คนทั่วโลกอ่ะแนมคนลาวไปในทิศทางบ่ดีเลย ทั้งๆที่หลายคนน่ะ เขาหาเงินด้วยความสุจริตฮักแพงนายจ้างส่ำใด แต่เจ้าก็มาทำลายแบบนี้น่ะ นี่แหละพี่น้องสาวตุ๊กเป็นคนลาวนะ แต่สาวตุ๊กจะบ่ขออยู่ข้าง คนลาวที่โหดร้ายถึงขนาดนี้นะทำลายได้แม้กระทั่งนายจ้างของเจ้าของ เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจส่ำใดอ่ะ ให้เขาไปอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่เจ้าก็มาทำลายแบบนี้ย้อนความมักง่ายของเจ้าของเองมาทำลาย นายจ้างจนถึงแก่ชีวิตนะมันโหดร้ายเกินไปพี่น้องโหดร้ายเกินไปอีหลี คนลาวบ่สามารถรับได้กับคนแบบนี้นะ จั่งใดสาวตุ๊กเองก็ขอเอาใจช่วยทางการไทยเด้อ ขอให้ตามผู้หญิงคนนี้น่ะมาลงโทษให้มันได้ เจ้าคิดบ่ว่าเจ้าหนีมาอยู่ประเทศลาวแล้วเจ้าจะรอด บ่รอดดอก ถ้าหากว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดผิด เจ้าบ่ต้องหนี เจ้าควรกลับไปแล้วอธิบายความจริงให้ฟังว่าเรื่องความจริงมันเป็นแบบใด เจ้าบ่สมควรหนีถ้าหากว่าเจ้ามั่นใจว่าเจ้าบ่เฮ็ดผิด ทางการไทยน่ะเพิ่นเก่งส่ำใด จั่งใดเขาก็ต้องตามโตเจ้าไปลงโทษให้มันได้ และสาวตุ๊กเชื่อได้เลยนะว่าทางการไทยและทางการลาวน่ะ เขาเจ้าจะร่วมมือกันเพื่อจับคนชั่วร้ายแบบนี้อะกลับไปลงโทษให้มันได้ คนแบบนี้น่ะบ่สมควรปล่อยให้ลอยนวลพี่น้อง สมควรจะเอาไปรับกรรม รับกรรมในสิ่งที่กระทำลงไปย้อนความมักง่ายและย้อนความโหดร้ายของตัวเองน่ะ อย่าคิดว่าจะหนี กระทำสิ่งใดไว้ต้องไปรับกรรมให้มันสะสม นี่แหละพี่น้อง สาวตุ๊กเองก็ขอเอาใจช่วยทางการไทย ขอให้จับคนแบบนี้มาลงโทษให้มันได้เด้อ ก่อนอื่นหมดสาวตุ๊กเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจมายังครอบครัวผู้เสียชีวิต ขอให้ทางการไทยน่ะจับผู้หญิงคนนี้น่ะไปลงโทษให้มันได้ คนแบบนี้น่ะอย่าปล่อยให้ลอยให้ลอยนวล อย่าปล่อยให้สังคมเสื่อมเสีย และค่ะอยากขอให้ทางการลาวน่ะตามจับผู้หญิงคนนี้น่ะกลับไปลงโทษอยู่ที่ประเทศไทยให้ได้ กับจับไปดำเนินคดีตามกฎหมายให้สะสมที่กระทำกับนายจ้างไทยเอาไว้ เฮ็ดสิ่งใดต้องได้รับสิ่งนั้นพี่น้อง โอเคพี่น้องสาวตุ๊กเองกะพอเห็นข่าวนี้แล้วสาวตุ๊กก็รู้สึกแย่และก็รู้สึกผิดหวังในตัวผู้หญิงลาวคนนี้แฮงเนาะพี่น้องเนาะสาวตุ๊กเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจมายังครอบครัวผู้เสียชีวิตในเด้อที่ไว้ใจคนผิดน่ะ ที่ไว้ใจคนผิดน่ะพี่น้อง จั่งใดสาวตุ๊กเองก็ขอเอาใจช่วยทางการไทยขอให้ตามคนแบบนี้น่ะขอให้ตามจับคนแบบนี้น่ะไปลงโทษให้มันได้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวตุ๊กเองก็จะขอจบลงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวตุ๊ก Channel แหน่เด้อ สบายดีสวัสดีค่ะ